วันนี้เราจะมารดน้ำปุ๋ยคอกหมักนะคะ ปุ๋ยคอกหมักตัวนี้เราจะใช้ปุ๋ยคอกหนึ่งถุงนะคะ ใส่ผ้าขาวบางไว้แล้วก็ใช้น้ำประมาณสิบลิตรนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งขวดหมักทิ้งไว้นะคะ ถ้าเราใช้ปุ๋ยคอกเลยปุ๋ยคอกเขาจะเกิดแก๊สแล้วก็เกิดความร้อนนะคะ เราจะต้องให้เขา ย่อยสลายก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำเขามาใช้นะคะ แล้ววิธีใช้บ้านใครใช้น้ำประปานะคะ ให้ลองน้ำอย่างนี้ทิ้งไว้อย่างน้อยสองวันก่อนนะคะ ห้ามใช้น้ำประปาเลย เพราะว่าน้ำประปามีคลอรีนนะคะ เขาจะเข้าไปฆ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะ นี่เลยค่ะ เราจะใช้น้ำ ห้าลิตรนะคะ ห้าหกลิตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ กับปุ๋ยคอกหมักเมื่อกี้นะคะ ประมาณหนึ่งแก้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปุ๋ยคอกหมักจะมี ธาตุอาหารหลักนะคะ รากจะดูดซึมอาหารทาง ทางรากต้นไม้ดูดซึมอาหารทางรากได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทางใบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนทางใบเราจะใช้พวกเป็นฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ แล้วก็พวกชีวภาพต่างๆ แล้วก็จิ๊บเห็นหลายๆคลิปนะคะ ที่เขาใช้ฮอร์โมน เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮอร์โมนต่างๆ จุลินทรีย์ต่างๆ ร่วมกับน้ำส้มควันไม้นะคะ แนะนำให้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งห่างกันประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่า อ่า ปุ๋ยชีวภาพต่างๆเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ถ้าแล้วก็น้ำส้มควันไม้เนี่ยเขาเป็นธาตุอาหาร มีธาตุอาหารสองร้อยกว่าชนิด แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคเชื้อราด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราใช้รวมกันนะคะ ประสิทธิภาพของปุ๋ยชีวภาพจะไม่ได้ไม่ได้สูงสุดนะคะ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้จะเข้าไป ฆ่าพวกชีวภาพพวกนี้นะคะ มีประโยชน์ทั้งคู่นะคะ แต่แยกกันใช้นะคะ แล้วก็ไปลดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มอนสเตอร่าด่างนะคะ ไทคอนค่ะ ลดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ด่างจัดๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ลดให้ครบทุกต้นเลยนะคะ ส่วนอาหารทางใบเราจะให้ช่วงเช้ามืดนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ